โรงเรียนในฝันของฉัน คือสถานที่ที่ทุกคนมีความสุขในการเรียนรู้ และเติบโตอย่างเต็มศักยภาพ โรงเรียนแห่งนี้จะไม่เพียงเป็นสถานที่ให้ความรู้ทางวิชาการเท่านั้น แต่ยังให้ความสำคัญกับคุณธรรม จริยธรรม และความคิดสร้างสรรค์
โรงเรียนในฝันของฉันจะมีบรรยากาศที่เป็นมิตรและปลอดภัย ครูทุกคนมีใจรักในการสอน เข้าใจนักเรียนอย่างแท้จริง นักเรียนสามารถแสดงความคิดเห็น และตั้งคำถามได้ โดยไม่กลัวว่าจะถูกตำหนิ
ในโรงเรียนนี้จะมีสื่อการเรียนการสอนที่ทันสมัย เช่น คอมพิวเตอร์ ห้องสมุดดิจิทัล และห้องทดลองวิทยาศาสตร์ เพื่อให้นักเรียนได้เรียนรู้ผ่านการลงมือปฏิบัติจริง นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมพัฒนาทักษะต่างๆ เช่น ดนตรี กีฬา ศิลปะ และชมรมต่างๆ เพื่อให้นักเรียนได้แสดงความสามารถ และค้นหาตัวตนของตนเอง
โรงเรียนในฝันยังให้ความสำคัญกับสุขภาพกายและใจ มีอาหารกลางวันที่สะอาดและมีคุณภาพ มีพื้นที่สีเขียวสำหรับพักผ่อน และมีนักจิตวิทยาคอยให้คำปรึกษา
สุดท้ายนี้ โรงเรียนในฝันของฉัน คือสถานที่ที่เด็กทุกคนรู้สึกว่า ตนเองมีคุณค่า ได้รับการส่งเสริม และสามารถเติบโตเป็นพลเมืองที่ดีของสังคม